สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอเชฟของเราแล้วนะคะ วันนี้เชฟหายป่วยแล้วมั้งเนี่ย
หายป่วยแล้วค่ะ
วันนี้ทำอะไรให้กินคะ
แกงเหลือง เอ๊ะแกงส้มใส่ปลาค่ะ แกงส้มใต้ นี่ ตอนนี้หนูกำลังตักคาวปลาออกนะคะ
ใส่อะไรบ้างคะพี่แกง
พริกแกงใต้ตามด้วยกะปินะคะ แล้วก็พอมันละลายมันแตกตัวแล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ตอนนี้หนูก็ตักคาวปลาออกให้หมดก่อน แล้วพักปลาไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ
เอา
แม่หนูใส่เกลือได้ไหมคะ เดี๋ยวจะใส่เกลือแล้วก็พักไว้สักแป๊บเดี๋ยวปลามันจะได้ขึ้นมาเยอะ จะได้ตักหมด เกลือหรือเปล่าเนี่ย เกลือ น้ำเอาเท่านี้แหละ นี่เขาขึ้นมาเยอะเลย ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว ต่อไปก็ ใส่หน่อไม้ดองค่ะ เคี่ยวนิดหน่อยไม่ขม
ทำไมถึงไม่คนคะ
เพราะว่าเดี๋ยว จะมีคาวปลาขึ้นมาอีกค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะคาวถ้าคน พัก ปิดฝาหม้อพักได้ โอเคค่ะมาเปิดดูกันดีกว่าจะได้ปรุงเลย กลิ่นหอม โอเคค่ะ มาปรุงกันดีกว่านะคะเราก็จะใส่ผงชูรสนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะนิดนึง
ตามด้วยอะไรคะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะปรุงใส่ก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ คั้นเอาแต่น้ำไม่เอาเนื้อ ไหนมาชิมดูสิคะ อร่อย
ใช่เหรอ
ใช่
รสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวๆเผ็ดๆไม่เค็ม อร่อยหนูชอบรสนี้
ไม่มั่นใจเลย
แม่ชิมได้ ให้แม่ชิม เป็นไงแม่อร่อยใช่ไหมคะ
อืม เย่
ทีนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ โอเคค่ะ